สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องม่อนซัง ชาแนล กับการใช้ชีวิตในต่างแดนครับ การมาพ้อกันบรรยากาศหลังเลิกงานนะครับผมเช้าวันศุกร์ละนะครับผมเมื่อแลงก็คืนสุดท้ายนะครับผมหนาวครับผมแต่ว่าอุณหภูมิมื้อนี้บ่บ่เย็นปานใดนะครับผมเดี๋ยวสำหรับมื้อนี้นะครับผมจะเฮ็ดเมนูง่ายๆกินข้าวนะครับผมคิดว่าสิเฮ็ดเมนูนี้บ่นี่ดอกอันนี้หมูแดดเดียวผมก็ยังเหลือหลายอยู่นะครับผมพุ่นเนาะอีกถุงนึงเก่ายังบ่ทันได้แกะนะครับผมเดี๋ยวมื้อนี้อยากกินทอดปลาหมึกแห้งหรือทอดปลาอีฮือลวกผักนะครับผมลวกผักทอดปลาอีฮือแล้วก็แจ่วบองนะครับผมแจ่วบองห่อไปกินโรงงานคิดว่าน่าจะยังเหลืออยู่เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนนะครับผม <laughs> ว่ามันเหลือบ่นะครับบ่ซั่นจะได้เปลี่ยนเมนู <laughs> เดี๋ยวเช็คเบิ่งของกันนะครับผมว่าไอ้ของยังบ่นะครับ <laughs> อันนี้เปียกในบักขามเด้เนี่ยเม็ดในบักขามคั่วบ้านเฮาเด้นะผมผมห่อฮอดในบักขามมาพุ่นนะผมนะตอนผมไปพัก <laughs> เดี๋ยวเบิ่งกันนะครับผมว่าแก้วยังบ่นะครับแต่ว่าก็บ่เย็นบ่เย็นอากาศพอดีเดี๋ยวเผลอๆคันอากาศส่ำนี้วันเสาร์ผมน่าจะไปแคมปิ้งเล่นน่าจะไปเปลี่ยนบรรยากาศเฮ็ดแนวกินอยู่คลองน้ำอยู่ป่าไผ่เดี๋ยวสิไปหาเลาะเบิ่งผักกาดผักกาดข้างทางพร้อมนะครับผมว่ามัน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 มีดอกไปเด้แก้วผมเหลืออยู่นะครับผมเดี๋ยวผมจะทอดปลาอีฮือแล้วก็ลวกผักกับแจ่วบองแซ่บๆนำกันเลยนะครับผมสำหรับเมนูหลังเลิกงานมื้อนี้นะครับผมกินแต่ทอดหมูโต้ลมหนาวอะไรก็สองคาบสามคาบสี่คาบแล้วครับผมเปลี่ยนเมนูอย่างน้อยนะครับผมเดี๋ยวมื้อหน้าสิป่นหมูแดดเดียวหรือว่าหมูโต้ลมหนาวสู่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งนะครับผมเดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวผมโอ้จัดแจงรายละเอียดเจ้าของกันนะครับผม <laughs> โอ้คุณแต่ว่าตอนไอ้ตอนเฮ็ดงานอากาศมันก็ค่อนข้างสิเย็นอยู่ช่วงเราๆสิแจ้งนะครับผมแต่ว่ามื้อนี้ไอ้มันบ่ค่อยมีแดดซื่อนะมันก็เลยเป็นสีเย็นแต่ว่าคันถ้าแดดออกมันก็สิบ่บ่เย็นปานใดพูดว่าอุณหภูมิตอนนี้ก็สิประมาณจาก สี่ห้า องศาอีหละนะครับผมคันเปรียบเทียบใส่กับบ้านเฮาก็ก็ถือว่าก็ถือว่าเย็นเย็นเย็นหลายอยู่นะครับผมแต่ว่าคันสู้ผมอยู่นี่ผมมันก็พออยู่แล้วคันอากาศส่ำนี้พอดีแล้วนะครับผม เดี๋ยวให้เรากินสักก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมสิเอากล้องอีกตัวหนึ่งมาถ่ายเฮ็ดถ่ายคลิปสู่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งนำกันนะครับผมไปไปนำกันครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมนำแหน่เด้อครับ อาริกาโตะหลายๆครับ
เดี๋ยวซิเบิ่งของกันว่าของยังยังเหลือหลายบ่นะครับผมของแห้งซุมปลาหมึกแห้งจังซี่นะครับผมอู้เครื่องปรุงอหย่างมาหลายให้อยู่ผู้เดียวนึงนะ <laughs> พูดแล้วครับผมเครื่องปรุงก็เลยไอ้ยะสินเลยอ๋อคิดอยากกินปลาอีเหือนะครับผมกะยำกินคือเสียบว่ะเหลือบ่เราเหลืออยู่พูดครับผมเหลืออยู่ทอดปลาอีหือเพราะว่าเมื่อนี้คนทางบ้านผมก็ส่งส่งยามาให้ผมอยู่ส่งยาสิวมาให้อยู่ครับแล้วก็ส่งปลาแห้งมาพร้อมนะครับผมเดี๋ยวถ้ารอรุ่นกันว่าของสิฮอดเมื่อใดส่งเมื่อวานนี้อันนี้ส่งแบบ อี เอ็ม เอส นะครับผมส่งด่วนนะครับผมใช้ระยะเวลาประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับผมของน้ำหนักจากโลบุค่าส่งประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย บาทนี่แหละนะครับผมค่าส่งก็สิแพงกว่ามาส่งทางเรือส่งปกตินะครับผมแต่ว่าของกะถึงเร็วนะครับผมเพราะว่าผมไอ้ผมขี้คร้านรอคันถ้าเฮ็ดอหย่างแล้วผมมักเป็นคนใจจดใจจ่อครับอันนี้ไปส่งทางเรือแบบว่าส่งแบบทึกๆมาน่ะมันมันก็ส่งได้แต่ว่าผมอ่ะผมบ่มักอหย่างคือการรอคอยอหย่างแบบว่าเหมือนเราใจจดใจจ่ออยู่กับแต่สิ่งนั้นจังซี่แหมครับผมอีหลีผมก็เลยส่งส่งส่งแต่แบบนี้ส่งแต่ อี เอ็ม เอส มาเลยอาทิตย์นึงฮอดอาทิตย์นึงฮอดเลยนะครับผมแต่ว่าค่าส่งก็สิแพงหน่อยอย่างน้อยคือจังว่าหั่นแหละนะครับผมเดี๋ยวเบิ่งผักก่อนนะครับผมตู้เย็นมีผักอย่างเนี้ยผักก็กินมันได้เบิดอยู่เด้นะครับผมเดี๋ยวสิได้ไปซื้อผักมาใหม่อีกแล้วเมื่อวานบักกล้วยก็จนมาเน่าสิเน่าแล้วพุ่นเป็นสีไหม้แล้วครับผมแต่ว่ากินได้ยกเปียกมาหั่นนี่ซื้อที่นี่พุ่นน่ะซี่โครงหมูก็ยังยังอยู่ครับผมรู้ว่าซิอีหยังกินซี่โครงหมูนี่พุ่นน่ะซี่โครงอันที่ว่าไอ้แล่เอาเนี่ยไปเฮ็ดหมูแดดเดียวนะครับผมนี่เอาไว้นี่ก่อนไปเฮ็ดมื้อนึงค่อยว่ากันไหมเดี๋ยวมื้อนี้ผมจะลวกผักอันนี้ผักมิสุนะครับผมผักมิสุมิสุมิสุนี่ครับผมลวกผักมิสุกินนำกันนะครับผมมื้อนี้ลวกผักมิสุทอดปลาอีฮือแล้วก็แจ่วบองนะครับผมแซ่บคือเก้ามื้อนี้ก็ดี <laughs> ไปครับผมจัดเตรียมสถานที่ครับผม standby กล้องแล้วทีแรก GoPro มีปัญหาบัดนี้ GoPro GoPro เห็นไอเห็นปัญหามาแล้วแก้ได้แล้วบัดทีนี้กล้องตัวนี้มีปัญหาวันนี้นะกล้องตัวนี้ก็มีปัญหาครับผมไม่รู้ว่าเป็นนำกล้องหรือเป็นนำ memory นะครับผมตัวนี้ถ่ายวิดีโอสองมือแล้วพอถ่ายเสร็จบัดนี้บ่มีไฟมันบ่มีไฟล์ไฟล์วิดีโอที่ผมถ่ายนะครับผมอันนี้ก็บ่รู้แต่คิดว่าน่าจะเป็นนำเมมนะครับผมสอบถามหลายๆคนใส่กันแล้วหาแนวเสียเงินอีกแล้วครับผม อุ่นอุ่นข้าวสักก่อนครับไปเดี๋ยวเราให้เรากินกินข้าวนำกันสักก่อนนะครับบัดที่นี่ก่อนมันที่สวย ฟ้าหลับฟ้านอนกินอิ่ม อ่าครับผม อ่ะครับผมเรียบร้อยแล้วครับ standby ว่าเดี๋ยวมื้อนี้ผมสิถ่ายอันนี้ให้เบิ่งพร้อมคิดว่ามันจะเป็นเบื้องหลังของกล้องของกล้องตัวนี้นะครับผมสิให้พี่น้อง เอฟ ซี ทาง YouTube เบิ่งการทำงานอีกกล้องหนึงของผมนะครับผมว่ามันจะเป็นจังใดเนาะนะครับผมรอติดตามเบิ่งกันครับผู้อายเขินเจ้าของ <laughs> เดี๋ยวเราเบิ่งกันนะผมเดี๋ยวผมสิให้เบิ่งอีกมุมนึงของผมนะครับผมว่าที่ผมใส่กล้องตัวเนี้ยนะครับผมแล้วเรามาลุ้นกันว่าวิดีโอที่ถ่ายมื้อนี้มันจะยังว่าคันถ้าคันถ้าถ่ายไปแล้วไฟล์ไฟล์วิดีโอบ่มีแสดงว่าเมมผมมีปัญหาละนะครับผมว่ากล้องยังมันก็เซฟเบิดอย่างดีอยู่นะครับผมเดี๋ยวผมสิ เฮ็ดสู่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งนำกันนะครับผมไป เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนครับ มา พร้อมแล้วครับผมเดี๋ยวติดไมค์ก่อนครับ <laughs> ให้เบิ่งเบี้ยงหลังเจ้าของเลยนะ ติดไมค์ก่อนครับผมนี่ เรียบร้อยแล้วมื้อนี้นั่งมื้อนี้นั่งแบบนี้เลย <laughs> เบิ่งแต่แนวเบิ่งแต่ตั้งนั่งผมด้วยแล้วผมพี่น้อง เอฟ ซี ตั้งนั่งผมนี่เป็นลังเลย ลังเครื่องมืออุปกรณ์การซ่อมผมนี่ <laughs> เอ้เรียบร้อยครับ มาครับผมเมนูหลังเลิกงานวันนี้ครับ ลวกผักมิสูครับผมแล้วก็ซิ ทอดปลาอีฮือบ้านเขาครับผมนี่ ทอดปลาอีฮือครับผม ของฝากจากไทยแลนด์ครับผมทอดปลาอีฮือ ตบท้ายด้วย แจ่วบองควนกระปุกครับผม <laughs> อ่าครับผมอันดับแรกเราลวกผักสก้อนครับผมปลาอีฮือเอาไว้ทีหลังเดี๋ยวค่อยทอดครับ นี่ครับผมลวกผักมิสูครับ นี่ ไม่ต้องล่างหรอกลวกเลย นี่ครับ นี่ใส่ลงไปเลยครับ นี่ อันนี้ผมปรับกล้องผมที่ซูมใส่ตอนที่ผมเฮ็ดเอาลงเอาลงหม้อ ว้าย นี่ครับผมผักมิสุ ลวกผักมิสุ กินกับอันนี้ กินกับทอดปลาอีฮือครับ อื้อหือว่ะ นี่ครับผมเดี๋ยวรอจากน้อยบัดที่นะครับ ได้การไปเดี๋ยวเทสเบิ่งก่อนครับ อ่าได้การแล้ว ทอดปลาอีฮือหลังเลิกงานแซ่บๆ หอมใช่ปะ ว้าว พอแล้วครับ เดี๋ยวมันซี่ขม เรียบร้อย ทอดปลาอีฮือครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ปิดแก๊สเลย นี่ ใหญ่เตาครับบัดนี้ วันนี้เอา เอามุมใกล้ครับผมพี่น้อง เอฟ ซี วันนี้ผมก็ที่หยับกล้องมาที่บัด ไม่หยับดอกซูมเอาก็ได้เลยนี่มันมันซูมได้อยู่นะครับผม นี่ผมก็ที่ซูมมาเลยบัด ซูมมาเอาตอนนี้ ตอนเทปลาหมึกลงลงลงจานนะครับผม นี่ อันนี้จะเป็นสิบเอ็ดมุมนี่มาที่ไหนนะครับ อันนี้ออกมาด้วยนะแนวนั่งผม <laughs> นี่นะครับเอา เดี๋ยวว่าเห็นดอกบัตร ซูมหลายนี่กะว่าเห็นเจ้าของนะครับผม เห็นปะจักหน่อยเนาะ มาที่นี่ผมก็จะทาอีกมุมหนึ่งนี่นะครับผม อืม อือทอดปลาอีฮือลวกผักครับผม เกี๊ยวบองมันเข้าควันหุยหุยเลย เมนูหลังเลิกงานวันนี้ครับ ลวกผักมิสูครับผมแล้วก็ซิทอดปลาอีฮือบ้านเฮาครับผมตบท้ายด้วย แก้วบองควนกระปุกครับผม <laughs> ใส่ลงไปเลยครับ นี่ครับผมผักมิสุ ลวกผักมิสุ ได้การเราเด้ครับผมนี่ทอดปลาอีฮือหลังเลิกงานแซ่บๆอืม อื้อหือ ทอดปลาอีฮือ อุ้ยวะ อือหือทอดปลาอีฮือลวกผักครับผม แก้วบองมุนะเข้าควันหุยหุยเลย มาครับผมแซ่บๆเลยครับคุณนะขออนุญาต ตัวนี้สักก้อนครับผมนะ อืมเข้าห้อนๆเลยครับควันหุยหุย อือหือ ลวกผักญี่ปุ่นครับผม อืมเนาะ ตุยแก้วครับอืม ลวกผักต้องตุยแก้วครับ แก้วบองครับผม คลุกใส่กับข้าว แล้วมันจะได้ขึ้นมาแบบนี้
เรียบร้อยเอาเป็นว่าเสร็จสิ้นแล้วครับผม มาฮะ มากินข้าวงานก่อนครับ
สมัคร เอฟ ซี ซ่องหลัก เอฟ ซี บ้านไง แซ่บๆครับ จังครับ เดี๋ยวนี้ผมจะให้เบื้องอัตราการแลกเปลี่ยนเงินนะครับผม
เดี๋ยวอัตราการแลกเปลี่ยนเงินนะครับมื้อนี้อยู่ที่เท่าไหร่ปะ มื้อนี้วันที่ มื้อนี้เป็นเช้าวันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดโอ้ยเรทเงินขึ้น ปาเรทเงินขึ้นมาปักไหลเลยครับ มื้อนี้วันที่ ยี่สิบแปดกุมภานะครับผม มื้อนี้เป็นวันที่ยี่สิบแปดกุมภา เวลาเก้าโมงสิบนาทีนะครับผมมาเบิ่งอัตราการแลกเปลี่ยนเงินมื้อนี้ ปาด มื้อหันผมไทย ยี่สิบสองจุดหนึ่งสี่บ่ตกมามื้อนี้ครับผม ยี่สิบสองจุดสี่สี่แล้วครับผมเลขเงินขึ้นครับ เลขเงินขึ้นครับผมยี่สิบสองจุดสี่สี่ครับผมสาธุขึ้นอีกนะแม่เนาะอาทิตย์หน้าที่ในเงินก็ออกก็ละนะครับผม เดี๋ยวส่วนอุณหภูมินะครับผม อุณหภูมิหลังจากนี้มันจะบ่ค่อยหนาวบันไดละนะครับผมตอนนี้อุณหภูมิแปดองศานะครับผม อุณหภูมิแปดองศานะครับผมอุณหภูมิสูงสุดของมื้อนี้อยู่ที่ อยู่ที่สิบสามองศา สิบสามองศา สิบสี่องศาช่วงบ่าย เอาแต่ว่าอาทิตย์อาทิตย์วันเสาร์ที่แปดวันเสาร์ที่แปดเดือนมีนานี่ก็เริ่มหนาวอยู่มีลบหนึ่งอยู่นะครับผมแต่ว่าอุณหภูมิสูงสุดหลังจากนี้สิบกว่าองศาแล้วครับผมสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าองศาแล้วนะครับผมเป็นว่ามันจะเริ่มอากาศมันจะเริ่มเริ่มอุ่นๆจากน้อยละนะครับผมอยู่ญี่ปุ่นสำหรับโซนผมอยู่เนาะแต่ว่าโซนทางฮอกไกโดโซนทางอื่นก็คือเอาตังเนาะเดือนเมษาเดือนปลายปลายเดือนเมษากลางเดือนเมษาวันนี้ก็จะเป็นฝนไปนะครับผมอืมแซ่บนี่แหละนะครับผมบรรยากาศหลังเลิกงานก็สิประมาณนี้นะครับผมใครไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามไปด้วยครับครับอืมนี่ก็จะห่อไปกินโรงงานพร้อมเหลือเมื่อกินเบิดแล้วผมประหยัดสายประหยัดประหยัดได้ประหยัดนะครับผมอืมอืมครับผมแซ่บไปเลยอือหืออืมครับเอาตลาดนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตกินข้าวสักกันนะครับผมกะสิฟ้าวกินข้าวฟ้าวล้างถ้วยล้างบ้วงตัดคลิปแล้วกะสิฟ้าวหลับฟ้าวนอนมื้อแลงกะคืนสุดท้ายแล้วนะครับผมมื้ออื่นวันเสาร์กะบ่มีโอดอกนะครับผมเรื่องเรื่องงานมากะสิฟ้าวหลับฟ้าวนอนกะสิตื่นแต่เช้าแล้วก็สิไปหาถ่ายคลิปสู่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งตามหมู่บ้านเขาต่างๆนะครับผมเนาะนะครับผมเอาสำหรับเนาะสำหรับผู้ใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับผมขอฝากกดติดตามให้ผมนำเนี่ยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมสามช่องทางตามที่ผมขึ้นไว้ให้เลยนะครับผมหรือว่าจะพิมพ์เป็นภาษาไทยก็ได้นะครับผมม่อนซัง ชาแนลนะครับผมช่องทางเล็กก็ได้นะครับผมพิมพ์ไปขึ้นเบิดนะครับผมผู้ใดยังไม่ได้ติดตามได้ก็ฝากอย่าลืมกดติดตามให้นำแน่นะครับผมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะครับผมไปเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขออนุญาตกินข้าวสักวันนะครับผมอาบน้ำล้างถ้วยล้างบวงนอนตัดคลิปพักผ่อนมื้อแลงสู้งานต่อคืนสุดท้ายครับผมนอนหลับฝันดีสู้ทุกคนครับสวัสดีครับลวกผักเสื้อ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมนำแหน่เด้อครับ อาริกาโตะหลายๆครับ อย่าลืมเด้อครับไผกดแล้วสิถือเลขเด้อสาธุ